ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครแจกฟรีในตำนาน <laughs> เฮ้ยไม่ถึงกับตำนานหรอก เป็นตัวละครแจกฟรีที่แรตัวหนึ่งเลย ก็คือกระดาษเกลต้าเนาะ ก็เป็นตัวละครที่เหมือนเกลต้า แต่ บางอย่างก็จะถูกตัดออก เช่นเอ่อสลาย แล้วก็ชาร์จโล่ ก็มีอะไรอีก อันนี้ก็ลืมแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดู อืม ตัวกระดาษเกลต้าใครทันบ้าง ใครทันตอนมันแจกบ้าง ยกมือหน่อย <laughs> นี่มียกมือได้ เออ อะ ความสามารถมีอะไรเนี่ย มีพื้นที่โคมลอยห้าสิบ มีแปดสิบจัดโอลิมปิกสี่สิบสลาย เอ้า ไม่สลายกันดึงนี่ มีหกสิบห้าสร้างแลน แล้วก็มี สามสิบห้าย้ายไปยังพื้นที่ อืม ไม่มีอ่า เก็บเงิน เวลาตกเมืองตัวเองแล้วแบบได้เงินแล้วก็ชาร์จโล่ ไม่มีสองอย่างนี้เราก็เอาตามมาเซต เซตตามเซตนี้ เออ มีหมวกชาร์จโล่ อ่ารองเท้ายูนิคอร์น เกาะลอยฟ้าแล้วก็ ไม้กุหลาบมา มาเจอกับตัวแจกฟรีในยุคสมัยนี้ ผมบอกเลยตัวเกลต้าเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลย เป็นตัวละครแจกฟรีที่ดี ในสมัยนั้นนะ มันแจก อืม ถือว่าเล่นได้เลย ตอนนี้ก็ เล่นได้ไหมก็น่าจะเล่นได้แหละ อืม ก็อารมณ์เดียวกับเกลต้าแหละ แต่แค่ มันไม่ค่อยออก เพราะว่ามันเหมือน มันไม่ใช่เหมือนดิ มันลดเปอร์เซ็นต์อะ เออ มันเป็นเกลต้ากระดาษ ไม่ใช่ตัวจริง เป็นตัวละคร เป็น cover เสียงนั้นลอยเข้ามาเลย เฮ้ยนั่นตัวจริงใช่ไหม หรือพวกก๊อปปี้โชว์ อ่ะ เหมือนเขามีกุหลาบนะ แต่เรา ลงเลย เราไม่กลัว นี่ไง กุหลาบ เรามีกัน กันเอฟเฟกต์อันตราย มา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกไหม ดูดอ่ะ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ อ้า ไม่ออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ แปดสิบเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ เออ พื้นที่ก็ไม่ออก อ่ะ นี่ มันต้องออกตานี้แหละ นี่ไง ดูดไป เชิญไป เขามีหมวก เชิญไป ทำลายไป <coughs> ไฟสามไป ลุ้นกลับเมือง สามสิบห้า ออกไหม สามสิบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ออกให้ไหม โอ้ หกสิบห้า ออกดีนะเนี่ย แต่ตังค์ไม่พอแล้วตอนเนี้ย ดูดไป จุบปัดจุบ หมวกหมดแล้ว ได้กลับเมืองไหม ไม่ได้กลับ แต่ได้ ดิเมนชัน นะ เอามาอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ดูดมา ทีนี้ติดกุหลาบไหม ถ้าติดคือจบ โอ้ไม่ติดว่ะ มีการเอฟเฟกต์อันตรายจากหมวก นี่การห้าสิบนะ ตัดการ์ดไป เรามีตัดการ์ดเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบ อ่ะ จะไปไหน เดี๋ยวไปหา โอ้ มันทอยไประยะสิบสองเราพอดีเลย อันนี้สร้างสร้างเมืองเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดห้าเลย โอ้ ว่าแล้ว ว่าแล้วว่ามันต้องไม่ออก เป็นแบบนี้ทุกที โอ้ตังเราเยอะจัดอะ ไม่กลัว บอกเลย ตังเยอะจัด อ่า สิบสองหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ไม่ถึง งั้นทอยไปสิบแล้วกัน เพิ่นไป เขาไม่มีเนรเทศ โอ้ยแต่รู้สึก <laughs> นานนะเนี่ย กว่าจะฆ่าเขาตาย แปลกแปลก เอาไม่ออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออก มา ดูดมา เชิญมา เมืองแพงไหมเนี่ย เจ็ดเอ็ม น่าจะได้ ฝั่งนั้นน่าจะได้ขายเมืองรอบหนึ่งอะ ปุ๊บติดกุหลาบทีนี้ ทำอะไรไม่ได้ละ ล้มเลย โอเค มัน เจอตัวฟรีที่ผม ตัว ตัวฟรีที่แจกฟรีแพทเนี่ย มัน ทำไมมันเอาลงยากจังอะ เอาลงยากจัง อ๋อ มันมีหมวกไง มันมีหมวกแล้วมีชาร์จโล่ โอ้โห มาเจอกับตัวตึง ตัวประจำแพทนี้ เป็น อีโว นะ มาคนสองด้วย เรา เราจะตบให้ชิ้น สิ้น ชิ้น สิ้น สิ้นชื่อ อืม คาริน เดี๋ยวจะคาทีน <laughs> ไปเรื่อย โอเค มา โห ชาร์โลอีกแหละ เล่นยากนะเนี่ย ถ้าเขาชาร์จสองขั้นน่ะ เราต้องแบบโจมตีเขาเป๊ะๆอ่ะ แบบ ไดเมนชันออก แต่ว่าเขามีเนราเทศอยู่เนี่ย ใช่ไหม ใช่ แต่เรามีสปริง เออ มา ทีนี้ไม่กลัวหรอก อุ้ย ดรอป อันนี้ อ๋อ จี้ใหม่ โอ้โห ปิดจี้ใหม่มาเล่นกับตัวใหม่ สุดจ้าด ทำไง ทำไง โอ้โห ไอ้ส้นตึก ดู ดูมันทำ คนดูมันทำ แปนยานไม่ออก โอ้ เอาดี เอาดี มาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ก่อน โอ้โห ทีเนี้ยไม่ออก ไม่สร้าง ไม่อะไรเลย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว สถานการณ์ย่ำแย่ สถานการณ์ไม่ดี โอ้โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเยอะอยู่นะเว้ย เดี๋ยว ไม่ใช่แบบนี้ โอ้ย ดูผิดอัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กลับไปดูเขาอีกที แบบนี้เรามีสิทธิ์แย่แน่ๆ เรามีสิทธิ์โดนสูง เราเกือบชนะได้แล้วนะ เอาเนรเทศเขาออกด้วย ไป กลับมาที่เดิม ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ วางไว้ ไม่ได้เชิญด้วย หมวกเขาเพิ่งลดไปหนึ่งขั้นเอง โหชิบหายแล้ว ได้เวลาโดน โดนระยำ โดนยำ สิบสองไปแล้ว มันสิบสองไปแล้ว โดนแล้ว โล่เราไม่ชาร์จด้วย เพิ่งเห็นว่าโล่ไม่ชาร์จ เรียบร้อย ติดกุหลาบ ตัดการ์ดอีกด้วย เอาไม่ตัด แต่เราไม่ต้องใช้ เราก็ตายอยู่ดีอะ <laughs> ไม่ฟื้นอะ ไม่ฟื้นอะ แบบเนี้ย ติดกุหลาบอันนี้ด้วย ไม่ฟื้น อุ๊ย อะไรอะ อ๋อ สาบ ตัวอีโวอะ โอ้ เห็นแล้วอยากได้เลยอะ ตัวใหม่อะ คาริน อืม เรียบร้อย ไป ไปตาใหม่ อืม จะเอาอะไรมาก มันต้องเจอตัวยุคสมัยเดียวกันนะเนาะ มันเอาตัวแบบนี้มาเล่นมัน ไม่ได้อยู่แล้วอะ ตัวพวกนี้เป็นตัวสะสมไปแล้วอะ อืม แต่จริงๆเมื่อกี้เรา โอ้โห มาแก้มือหน่อย คนเดิมปะเนี่ย คนเดิมมา มาแก้มือขอคนสอง สวย ทีนี้โดนแน่ คาริน เดี๋ยวจะคาทีน ไม่ โม้ไว้ก่อน ทำได้ไหม อีกเรื่องนึง อืม ทำได้ไม่ได้อีกเรื่องนึง มา ให้คาริน เขาลำแลนด์มาร์กก่อน เรารอ อ่ะ เขายึดจุดยุทธศาสตร์นะ แบบเนี้ย เราเล่นทอยสองยาก เขาเล่นยึดจุดยุทธศาสตร์ เขาจะได้แบบ ไม่ทอยเสีย เสียอะไรนะ เสียคู่ขี้ เสียแบบการทอยอ่ะ อ่ะ มา เขาอยู่ในลายนั้นแล้ว เราทอยสิบสองให้ได้ อย่าออกสิบนะ ออกสิบนี่ อืม สวย ทำดี ทีนี้มาตรงนี้ ปั๊บปั๊บจิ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 ๊บ มา ทีนี้แหละ โดนเราลำแล้ว วางไว้ตรงนี้ ดูดไป โล่ โล่เขาไม่ค่อยชาร์จด้วย มา ห้าว ไม่ออกนะ เดี๋ยว เอาสองเมืองก่อน ลุ้นเผื่อได้กลับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้กลับไหม โอ้โห แลนเขาพูดดีจังวะ อืม ไม่ได้กลับ ไม่ได้อันนี้ด้วย ไม่ได้เหาะด้วย ไม่ใช่เหาะ เอ้ย ลอยฟ้า มาตรงนี้ หมวกหมดแล้ว ทีนี้เชิญเขามาติดกุหลาบ ขอให้ติดเถอะกุหลาบอะติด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 ไม่ติดว่ะ ไม่ตัดด้วยโอ้โหถ้าสปริง สปริงเราออกนะ สปริงเราออกนี่ เขาโดนเราแน่นอน ผมว่าเราเอาเขา เรียบร้อยได้อะ แต่เมื่อกี้สปริงไม่ออกอะ ออกไหมอะสปริง โอ้ยเสียดายว่ะ แบบนี้เอาไงวะ ขอให้ติดอะ โอเค ติดกุหลาบ คารินเหมือน มันอันนี้ได้ป่าวะ มันลงเมืองแล้วอุ้ยมันมันมันเชิญเราได้นี่ ลงเมืองสามหลังอะ แต่มันไม่มีตังค์ไม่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 มีตังค์ โอเค ทอยเบิลไม่ได้ทีนี้ มีโล่สองขั้นด้วยอะ มันทอยเบิลไม่ได้แบบนี้ เสร็จเราอะ โดนเราแน่ ร้องแน่แม่จ๋า พูดนี้คำนี้ไม่ได้พูดนาน ทำอะไร เอ็งทำอะไร มา เมื่อกี้เอ็งยังไง เมื่อกี้เอ็งเล่นข้าวไว้หรอ มา ได้สปริงละ สปริง ออก ถ้าสปริงออกนี่อุ่นใจเลยอะ นี่แต่ไอ้เนี่ยไม่อุ่นใจเลยเนี่ย <laughs> ก่อนลอยฟ้าไม่ค่อยออกเนาะ อ่ะ น่าจะเรียบร้อยแล้ว โดนละ อุ้ย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ฮ่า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  โดนเราไปดี เกลต้ากระดาษ โดนลำระบำชาวเกาะบอกเลย ตอนนี้ของออกอย่างดีอ่ะ โอเค คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เออ เก็บเวลากันไป ไปละ